โอล่าโดนใบเหลืองด้วยนะ ไม่รู้ไปโดนข้อหาอะไร สกูกับคืนย้อนกลับหลังมาบอลที่ซาบานี ยาซาบานีให้มาที่วิสคุก บัตเบิ้ลจังหวะเดียวเลยครับทิ้งยาวมาดูที่ติดวาดิโอ มาเตโอโคซิช โอ้ สตี จะติดเหลืองเลยนะครับจังหวะนี้นั่นเลยครับโดนไปเหลืองไปเลยครับในจังหวะที่ไปดึงทางมาเตโอโคซิช ใบที่2ในเกมนี้ครับ นั่นเป็นคุซานอฟครับที่โดนเหลืองไปของซิตี้แต่ว่าโดนถอดออกไปแล้ว เป็นใบที่2 เกมนี้ครับใบแรกครับของบอลมัดแรกที่ซิตี้
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา ดูฟุตบอล FA ครับระหว่าง
นี่คือทีมชาติสกอตนะคริสตี้
ทีมบอร์นมัธ แล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ตอนนี้ก็เสมอด้วยกันอยู่1-1ครับ
กับซิตี้แยกบอลมา ยูกากิโนกัน แทงมาลูกนี้เซเมนโยดักหักว่าโดนฉกมาได้ไหลลี่ให้มาแต่จังหวะนี้โยกกิ้งเอาเข้าไปเลยครับโอ้โห
เรียบร้อยแมนซีนำนะครับ2-1 ครับ
โอมามาบูช
โอมานมามูส
ไม่รู้ว่าโดนบอลครั้งแรกเลยหรือเปล่าด้วยนะครับสุดหน้าชาวอียิปต์ โอ้แล้วเจ้าหนู โอไลลี่อีกแล้วครับที่มีส่วนในการได้ประตูนี้ครับ โอ้โหดูครับเดียต้องมากอดเลยรวมถึงรุ่นพี่อย่างยอชโกกวาดิโอด้วยนะครับ โอ้โหมามามูช 2-1ครับซิตี้พลิกขึ้นนำบอลหมัดแล้ว
2-1ครับ
เนี่ยครับดูจังหวะที่เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ โอ้มามามูชโอ้แต่ว่าการวิ่งของ เนี่ยโอเรลี่ขยันนะครับโอเรลี่เนี่ย แกไปแย่งบอลมาจากจังหวะสไลด์บอลของเซเมนโยนะครับเนี่ยครับคิดว่าจะเล่นได้ที่ไหนได้ครับ คราวนี้โอเรลี่เขาเร็วครับ แล้วให้ต่อมามามูชยิงสวนเข้าไปเลยครับจริงๆก็ไม่ได้แรงครับ ก่อนหน้านั้นลูกยากๆกว่านี้เกป้าแกเซฟได้ครับ แต่ลูกนี้ดูเหมือนจะไม่ยากที่ไหนได้ครับ บอลมันลอด ตัวเข้าไปเลย นี่ครับเหมือนมันจะไม่ยากนะครับ แต่ว่าการเป็นเกป้ารับไม่ได้ โอ้ซิตี้ขึ้นนำ2-1ครับแซง สวนเข้าไปเลยครับจริงๆก็ไม่ได้แรง สุดยอดเลยครับ กลับมาแซงได้กับซิตี้2-1จากโอมามาบุชใน63รองแชมป์จากฤดูกาลที่แล้ว เอาชิงแพ้ยูไนเต็ดนะครับ นี่กำลังจะลุ้น7ฤดูกาลติดนะครับในการเข้าสู่รอบ semi-final ครับของ ซิตี้ครับหรือว่ารอบรองชนะเลิศ ในเอฟเอคัพ นะครับ ดูกันเปลี่ยนทีมปุ๊บคนละเรื่องเลยครับครึ่งหลังมา แล้วกลายว่าบอลบัตตอนนี้แผ่วไปเองนะครับ บอลทิ้งยาวมาอีกแล้วครับ จังหวะนี้ทันไหมทันด้วยนูเนสเปิดย้อนกลับมามูชโคกวัดซ้ำได้ไหมไม่ได้ครับว่าเซลิซี่บังไว้ซิตี้มาอีกทีนึงเดอะบรอยปั่นลูกนี้ข้ามคานออกไปครับ บอลน่าจะฉลับด้วยนะครับเควินเดอะบรอย โอ้โหซิตี้เกือบ 3-1 เลยครับจังหวะสวนกลับขึ้นมา นี่ครับ จังหวะจะซ้ำอยู่แล้วแต่ว่าเซเลซี่เนี่ย สกัดทิ้งออกมาก่อน ได้เตะมุมนะครับทางซิตี้ เตะมุมแค่ครั้งที่2เท่านั้นครับ
Test test
ทั้งคู่ นี่ครั้งที่2โยนลึกมาลูกหนีมงตั้งกลับไปเดียสโดนสกัดทิ้งออกมาได้ เนสกลับหลังไปก่อนครับ เอเลเซน สินชัยไล่บี้มา ยาวมา ลงได้ เลอร์ดัม ออกไปครับเป็นทางด้านฮิวนะครับ เจมส์ฮิว เซเลซี่ให้มา ยาวเลยครับมาทางนี้โดยเซเมนโย เจอ
สวัสดีครับ Hello, my name is
Hello, my name is. Hello, my name is. Hello, my name is.